ในช่วงนะครับในการขับรถนะครับ ช่วงที่รถติดๆนะครับ รถติดเยอะๆเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ระวังอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตไหล่ทางนะครับ บางทีก็จะมีนะครับ คนที่เขาวิ่งไหล่ทางขึ้นมานะครับ ก็ถ้ารถบางทีรถเขานะครับเขาขับยังไม่คล่องนะครับเขาก็จะมาเบียดเรานะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เวลาขับรถนะครับ ก็ให้มองกระจก ข้างนะครับ เรื่อยๆนะครับ มองเรื่อยๆเลยนะครับ ว่ามีรถเขาพยายามที่จะ แทรกมาทางฝั่งซ้าย แซงตรงไหล่ทางไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งอยู่แล้วระวังแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ช่วงรถติดๆไหลๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่เขานะครับไม่อยากรอนะครับ อยากแซงคิว อยากใช้อภิสิทธิ์นะครับ ที่ตัวเองทำขึ้นมาเองนะครับ โดยการวิ่งบนไหล่ทางนะครับแซงขึ้นมานะครับ เพื่อเอาเปรียบเพื่อนๆนะครับ จริงๆรถมันก็ไหลๆนะครับ รถมันไหลเรื่อยๆแหละนะครับ เพียงแต่ว่าบางคนนะครับก็ไม่อยากรอครับ ก็สร้างเลนขึ้นตัวก็สร้างเลนสำหรับตัวเองขึ้นมา1เลนนะครับ โดยการวิ่งบนไหล่ทางนั่นแหละครับ ดังนั้นเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่มาวิ่งเลนซ้ายสุดเลยนะครับ ไม่อยากวิ่งเลนกลางครับ เพราะว่ากลัว เลนกลางกลัวเลนขวาสุดนะครับ รถที่เขาวิ่งปาดไปปาดมานะครับหนีมาวิ่ง เลนซ้ายสุดนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีบางคันนะครับ ที่ วิ่งไหล่ทางแซงขึ้นมานะครับ อันนี้อันตรายครับ บางทีเพื่อนๆเผลอเลยนะครับ ก็อาจจะมาเฉี่ยวกระจกนะครับ เฉี่ยวรถเราได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ หมั่นสังเกตนะครับ มองกระจกซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็มองกระจกมองหลังด้วยนะครับ ก็คือเวลาขับเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแค่มองข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เราต้องมองกระจกขวานะครับ มองกระจกซ้ายนะครับ ว่ามีใครพยายามแซงไหล่ทางขึ้นมาไหม นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพึงระวังไว้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ช่วงรถติดๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมองซ้ายดีๆนะครับ เพราะว่าไหล่ทางเนี่ยนะครับ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เอาเข้าจริงๆ บางทีก็มีรถตู้รถกระบะนะครับ มาวิ่งไหล่ทางนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่วิ่งต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็รถติดๆนะครับ ก็ต้องระวังไหล่ทางด้วยนะครับ ถ้าถามว่าพี่ตั้มลงไปวิ่งได้ไหมนะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ อันตรายครับ ถ้าเรา ไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆนะครับ ก็อย่าเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าด้านหน้ามีหลุมด้านหน้ามี อะไรไหมนะครับ มีตำรวจดักอยู่ไหมนะครับ หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะครับ หรือบางทีเราขับไปนะครับ อาจจะมีมอเตอร์ไซค์พรวดออกมานะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ถ้า วิ่งต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องดูนะครับ ดูเป็นหลักเลยนะครับ ว่า นะครับ บางที มีรถมาวิ่งไหล่ทางนี้นะครับ บางทีเขาอาจจะมาครูดเรานะครับ อาจจะมาเกี่ยวเรานะครับ ก็ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เวลาขับรถช่วงรถติดเนี่ยนะครับ ดูดีๆนะครับ ไหล่ทางนี้อันตรายนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ คนเรา เขาอาจจะรีบก็ได้นะครับถ้ามองในแง่ดีเขาอาจจะรีบนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ ทางไม่ดีนะครับเขาก็ยัง มานะครับเพราะว่าเขารีบนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเรา ขับถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราอยู่เลนนะครับบางทีเราขับรถเราก็อย่าได้เผลอเลยนะครับ มองด้วยนะครับว่ามีรถวิ่งบนไหล่ทางมาไหมนะครับ เพราะว่าบางที เขาขับมานะครับแล้วเขาบางทีเขาเบี่ยงหลบหลุมนะครับเขาอาจจะมาเฉี่ยวเรานะครับอาจจะมาเฉี่ยวเราอาจจะตัวถังมาคูดรถเรานะครับก็อันตรายนะครับเพราะว่าบางทีความเห็นแก่ตัวของคนเราเนี่ยนะครับก็พูดลำบากครับ นะครับก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับว่านะครับถ้าขับรถออกต่างจังหวัดนะครับรถติดๆนะครับ รถติดๆแล้วนะครับ ก็อย่ามัวแต่มองฝั่งขวาว่าเอ้ย มีมอเตอร์ไซค์มาไหมเดี๋ยวเขาจะมาเฉี่ยวเรานะครับก็ให้ระวังนะครับ ไหล่ทางนะครับ บางทีมีคนเริ่มนะครับ แล้วก็ต้องมีคนตามนะครับ พอคนตามบางคนก็ไม่สันทัดพื้นที่นะครับบางทีอาจจะไปนะครับ เหยียบหลุมนะครับเหยียบหลุม ตรงเหยียบหลุมเหยียบบ่อเหยียบไม้นะครับอาจจะทำให้ยางแตกได้นะครับบางที ในหลุมอาจจะมีตะปูมีอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆอาจจะเสียตังค์ฟรีเพราะความมักง่ายนะครับก็ฝากไว้นะครับเนี่ยครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเราจะมัวแต่มองฝั่งขวาว่ามีมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีใครจะมาแทรกเราไหมนะครับ บางทีเราก็ต้องดูฝั่งซ้ายนะครับ ดูฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ยิ่งมาเจอหลุมนะครับด้านหน้านะครับมาเจอหลุมนะครับเขาหลบหลุมนะครับเขาอาจจะไม่เบียดเราได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ โอ้ในช่วงที่การจราจรติดขัดนะครับ แล้วก็ มือวิ่งเลนซ้ายสุดเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เรายังไม่ชินนะครับกลัวนะครับ ก็มาวิ่งเลนซ้ายสุดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับระวังอีกหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือว่า เวลาเราวิ่งเลนซ้ายสุดเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เขาวิ่งไหล่ทางนะครับ วิ่งเขาจะวิ่งไหล่ทางนะครับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับเพื่อมาเบียดนะครับมาเบียดเข้านะครับอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาหนีจากเลนกลางและนะครับ กลัวนะครับกลัวรถที่เขาขับเร็วๆนะครับ เขาจะเข้ามานะครับ เข้ามาเบียดนะครับกลัวเขาจะเข้ามาเบียดนะครับก็เลยมาวิ่งเลนซ้ายสุดนะครับเพื่อ เซฟก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ขับช้านะครับ แต่นะครับยังไม่วายนะครับ ซึ่งคุณก็รู้ว่าที่นี่ประเทศอะไรนะครับ หนีมาวิ่งเลนซ้ายสุดนะครับ ก็จะมีคนนะครับมาวิ่ง เลนไหล่ทางนะครับเบียดขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เลนไหล่ทางนะครับ อันนี้ เพื่อ หนีการรถติดนะครับแต่เขาไม่ทราบหรอกครับว่าการวิ่งไหล่ทางแล้วไปปาดเข้านะครับ มันจะทำให้รถติดมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการ ขับซ้ายนะครับขับเลนซ้ายสุดเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ หมั่นสังเกตนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มองด้วยนะครับเผื่อว่ามีใคร วิ่งไหล่ทางขึ้นมานะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเพื่อนๆก็ ชิดฝั่งขวานะครับเบี่ยงชิดเลนขวานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งไหล่ทางเขาก็จะ เลนมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่า คันของเขาหรอกครับเขาก็ต้องมากินเลนเข้ามาของเรานะครับมาแบ่งเลนของเรานะครับ แล้วพอมาแบ่งเลนของเรากลับ มาเบียดเบียดเราเนี่ยนะครับก็อาจรถเขานะครับก็อาจจะมาครูดนะครับชน นะครับอาจจะมา ปัดกระจกเรานะครับแตกได้นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่า ถ้าหนีจากเลนกลาง มาวิ่งเลนซ้ายสุดนะครับก็อย่าลืมสังเกตไหล่ทางด้วยนะครับ บางทีเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับเรื่องไหล่ทางนะครับ บางที ไหล่ทางนะครับก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า บางทีไหล่ทางเนี่ย เขาไม่ได้วิ่งมาจากข้างหลังนะครับบางทีด้านหน้าวิ่งสวนมาก็มีนะครับ ยิ่งเส้นต่างจังหวัดเนี้ยยิ่งอันตรายนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับว่าเวลาเราขับรถตอนกลางคืนตอนกลางวันนะครับ เรื่องการวิ่งบนไหล่ทางเนี่ย ก็ต้องพึงระวังนะครับ ไม่ว่านะครับเราขับช้านะ เราขับช้าเราอยู่เลนซ้ายสุดเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็จะมีวิ่งสวนมานะครับ อันตรายครับบางที ถ้าเขามีไฟหน้ามันก็ยังโอเค แต่ถ้าเขาไม่มีไฟหน้าวิ่งเขาวิ่งสวนมาเนี่ย จ๊ะเอ๋เต็มๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาเราขับรถขับ คือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ถ้าประมาณว่าวิ่งไหล่ทางเนี่ย เราก็ต้องระวังเลนที่เขาวิ่งตามตูดมาใช่ไหมครับเขาแซงซ้ายขึ้นมาเพราะว่าเขาขับเร็วเขาเผื่อรถแช่ขวาอะไรเงี้ยนะครับแต่ปัจจุบันไม่ละครับลามไปถึงว่า มีรถเลนสวนมาอย่างเงี้ยครับ มอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมา บางทีเป็นรถใหญ่ด้วยซ้ำนะครับหน้าด้านสวนมาก็มีครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับคือตอนนี้ ไม่ว่าจะมาจากด้านหลังหรือมาจากด้านหน้าก็ต้องระวังครับ นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับยิ่งถนนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ รถบนไหล่ทางที่วิ่งสวนมาเนี่ยมีเยอะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ คือเรามองไม่ใช่ว่าแค่มองด้านหลังอย่างเดียวแล้วนะครับต้องมองด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะบางทีนะครับ รถที่เขาวิ่งสวนมาเนี่ย เขาไม่มีไฟหน้านะครับ เขาอาจจะมีไฟหน้าแต่เขาไม่ได้เปิดหรือถ้าเขาไม่ได้เปิด แต่ว่าไฟหน้ามันเสียอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาไปซ่อมไงครับ ก็อันนั้นก็ต้อง หูตาเราก็ต้องไวนะครับเพราะเราขับรถนะครับ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ เขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ด้วยความมักง่ายของเขานะครับ เขาขับสวนเลนมานะครับ ก็ต้องระวังครับ เราเป็นคนเรามือใหม่นะครับ เราจะมา เฮ้ย พี่ตั้มบอกรถวิ่ง บนไหล่ทางเราต้องระวังเรามองกระจกข้างบ่อยๆ นะครับ บางทีเราวิ่งอยู่นะครับ รถสวนมาจากด้านหน้านะครับก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับว่า นะครับตอนนี้นะครับ รถที่วิ่งนะครับ บนไหล่ทางนะครับ มันไม่ได้วิ่งแค่ตามหลังอย่างเดียวนะครับ มันวิ่งด้านหน้าด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะวิ่งสวนมาอย่างนี้นะครับ บางทีถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับ เราอาจจะเผลอไปชนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเพื่อนเพื่อนระวังด้วยนะครับ บางคันก็ วิ่งสวนมาดื้อๆนะครับบางคันก็เปิดไฟมาก็ยังดีหน่อยแต่คือมันก็อย่างว่าครับประเทศไทย นะครับ เราก็ต้องระวังรอบด้านให้ดีที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมครับ ด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์นะครับ คันหนึ่งเขาไม่มีไฟท้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าไฟท้ายเสียหรือว่าไม่เปิดไฟนะครับ นี่นะครับ อันตรายนะครับจริงๆครับ ยิ่งตอนกลางคืนนี้ไฟท้ายไม่เปิดเนี่ยครับ อันตรายครับ คือ จริงๆธรรมดาหลอดไฟมอเตอร์ไซค์มันก็เล็กอยู่แล้วนะครับ พอไม่มีหลอดไฟนี่เราวิ่งมาไหล่ทางนะครับ เราขับเลนซ้ายมานะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ขับเร็วหรอกนะครับ เราก็ ขับมาเรื่อยๆนี่แหละนะครับ ด้วยความเร็วนะครับ ประมาณ 60-70 นะครับ เราขับมาแล้วก็ มาชนท้ายเอาดื้อๆอย่างเงี้ยก็โอ้โห ก็คงอารมณ์เสียน่าดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่า นะครับ เราจะขับยังไงเราก็ต้องมองดีๆนะครับ ดูแล้วนะครับว่า มันน่าจะเป็นวัตถุอะไรบางอย่างเราก็ระวังนะครับ ลอง พิจารณาดีๆนะครับ ก็ลดความเร็วลงนะครับ ค่อยๆลดความเร็วลงแล้วก็พิจารณาดีๆว่าอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นรถซาเล้งอาจจะเป็น รถ ของชาวนา อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ว่า ต้องสังเกตดีๆถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ชะลอไว้ก่อนนะครับเป็นดีที่สุดครับ